สวัสดีค่ะพบกับช่องของเราอีกแล้ว ช่องพลายโชคชัยนะคะ คุณพ่ออาบน้ำให้พลายโชคชัยอยู่นะคะคุณพ่อจะพาพลายโชคชัยเดินไหมคะนี่ เดี๋ยวคุณพ่อจะพาพลายโชคชัยเดินเล่นนะคะจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
โอ้ย เนาะที่จะถอย
คุณพ่อใกล้จะตกมันหรือยัง
ที่ยางเรามั่งครับ มันขึ้นอยู่ไป4 เดือน
ปกตินี่น้องตกมันแล้วนะคะนี่แต่ ปีนี้ยังไม่เห็นวี่แววเลยค่ะ
ถอยเลยดู
ขนาดกินอ้วนถ้าขนาดนี้ดูท้องดูท้อง โอ้
ดู ว่าน้ำมันไป
ดูทำท่าทางทำหน้าดิ
ดูเร็วดูหีดูอยากดูเลย
ไม่อยากถูอ่ะหวงกิน
ถอย
กินจนท้องออกวันนี้แล้ว
ถอยดูดู
ปล่อยให้น้องเขาถูไปนะคะวันนี้แม่จะพามาดูสาวๆด้วยนี่ คุณยายทองคูณ พรุ่งนี้ขึ้นบ้านหรอกพรุ่งนี้คุณยายทองคูณขึ้นบ้าน พรุ่งนี้ขึ้นบ้านบอก
เขาจะขึ้นเขาเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวคุณยายทองคูณก็จะกลับไปบ้านแล้วนะคะเพราะว่า บ้านของคุณยายทองคูณเสร็จแล้ว คุณยายทองคูณมาอยู่กับเราวันนี้คืนที่3แล้วนะคะ โอ้คุณยาย ยืนนิ่งเหมือนหุ่นเลย วันนี้คุณยายหยุดนะคะไม่ได้ลงไปวังทะลุนะคะ วันนี้คุณยายหยุด2 วันนะคะวันนี้กับพรุ่งนี้ คุณยายนี่ฟันยังดีนะคะนี่ ยังกิน ฟันยังไม่หลุดค่ะ ยังกินอาหารในปกติค่ะ ยังกินสับปะรดกินอ้อย กินหญ้าได้ตามปกติค่ะ คุณยายทองคูณเป็นช้างตกงานนะคะนี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องบ่อพลอยนะคะ น้องบ่อพลอยมาอยู่กับเราเกือบปีแล้ว วันนี้น้องพลอยก็หยุดงานเหมือนกันนะคะ กินหญ้าอ้วนโบ๊ะเลยแต่ละตัว แต่ละเชือก จ้ายืนอยู่นั่นแหละลูก คุณยายทองคูณยังสุขภาพแข็งแรงดีเนาะนี่ดูดิยังอ้วนโป๊ะอยู่เลย จ้า นี่นะคะมาดูพลายโชคชัยถูต้นไม้นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อจะพาพลายโชคชัยไปเดินเล่นนะคะ วันนี้จะเดินไปทางไหนคะคุณพ่อ
เดินอ้อมสักรอบหนึ่งครับ
คุณพ่อก็จะพาโชคชัย เดินอ้อม
ไปที่ฝั่ง
ไปที่ สระการบินไทยนะคะ
น้องเคยเล่นน้ำ เลยมาเข้าให้ถูนะครับ
<laughs> วันนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าสาวที่มาผสมพันธุ์กับพายโชคชัยไปไหนนะคะคือ พายโชคชัยเขายังไม่คึกคักพอก็ให้น้องไปพักก่อน ไปผูกที่กกหลักของตัวเองก่อนเนาะ เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนี่แหละจะได้เกเข้ามา โอ้ดูถากท่าเก่า เป็นตะมันเนาะ
ถูแล้วถู อันตูดก็ถูตูดถูตูด
ถูตูดถูขา
หางห้ามแล้วหาง ครับ โอ้ยแหลกแล้ว
ไปไหนไปไหนถอยถอยถอย ถอยเลย
แม่
โอ้
พูดขึ้น ไป เอาดิ คันโหลคันโหล โอ้ย
ดูทำดูทำ อาปากใหญ่ๆหน่อย
ดูมาได้
<laughs>
ถอยถอยดูเลย ถอย
ไหนอาปากชี้
ถอย เดินไป หมุนไป
ไม่ถูแล้วจะไปแล้ว
อยากเดินแล้ว
อยากเดินแล้ว
อาบน้ำยังสะอาดเลยคุกเข่าลง
คุกเข่าลงหน่อย
เข่า คุกเข่าลง คุกเข่า คุกเข่า คุกเข่ามาเดิน
เออ
เอา
<laughs>
นี่คุกเข่าลงเอ๊ะ กินนี้เอาตีนเลยเข่าเฮ้ยคุกเข่า
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
คุกเข่าลง คุกเข่าลงคุกเข่า คุกเข่าลงแม่ลง
ดูท้องสิคะเหมือนอึ่งพองลมเลย
แน่
<laughs>
ถอย
จะไปอย่างเดียว
ถอย หมุนไปหมุน ถอยถูเลยถู ถูเลย ไปออกมา
นี่คือต้นไม้ประจำของพลายโชคชัยนะคะนี่ ที่ประจำ
การถู ไม่ก็ไปเกี่ยวหลังนู้น เอาเป็นเล่น ถูถู
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ